สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จัดให้แล้วเลขเจ๊ฟองเบียร์ หลังให้ถูกมา สี่ งวดติด จัดให้เน้นๆ เม็ดเดียว เจ๊ฟองเบียร์มาแล้ว หลังให้ถูกมา สี่ งวดติด เม็ดเดียวเน้นๆ สิบหก กันยายน หกห้า ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกาศรางวัล ประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลายคนอาจมีเลขในใจกันอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่มี วันนี้ทีมงานสยามนิวส์นำเลขเจ๊ฟองเบียร์มาฝากกันอีกเช่นเคย สำหรับเลขวันที่ สิบหก กันยายน หกห้า จากเจ๊ฟองเบียร์ ถือเป็นเลขที่มักให้ความสนใจ เพราะดีกรีความแม่น ปาเข้าไปได้ตลอดจริงๆ ล่าสุดยังเข้าตรงอีกด้วย สำหรับครั้งนี้เลขที่ให้คือเด่น ห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก เม็ดเดียว ห้าแปด เจ็ดห้าแปด โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ